โอ้ย ปลาข่อนหลายครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ ปลา คือหลายแท้พ่อใหญ่ เออ มีแต่ปลาเลยพุ้น
ปลาเลย
เออ กองเอเล่เลยเนาะ
เขาบ่เอาเซา เจ้าของเราบ่เอาเซา
โอ้ เอาบ่เบิดเนาะ
โอ้ย มันในตมนะ
เออ มันอยู่ในตม มันมุดเนาะ บาดมันขึ้นมาเนาะ บาดเนาะ
มันขึ้นจากตมที่มัน
เออ
หาบ่เก่ง หาบ่เก่งก็คือว่าล่ะ
พุ้นพ่อใหญ่จับเอาตัวใหญ่ๆ พุ้นพ่อใหญ่ นี่ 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 นั่นละ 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 แม่น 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 นั่นละ นี่ จับเอาตัวใหญ่ๆ พ่อใหญ่
พี่มันลงพี่นะ
เออ
โอ้ย หมู่นี่ก็มีแต่ปลา
เออ อุ้ย หลายคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ นี่ นี่ พ่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่งนี่ ใหญ่เติบ นี่ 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 ต่อหน้าเจ้านี่
เห็นอยู่นี่
เออ นั่นละ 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 อุ้ย หลายคักหลายแน่ครับพี่น้องเอ้ย ปลาข่อนครับพี่น้องครับ ปลาข่อน ปลาข่อน โอ้ย หลายคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หลายคักเนาะ
นี่ มีแต่ปลาอ้อยต้อยเลย จับเอาตัวใหญ่ๆ มันก่อนพ่อใหญ่นั่น ต่อหน้าเจ้านั่น คันเอาไว้นี่ ผมว่าคันบ่มีคนเอานี่ นกมันก็มากินเด้นี่
กินหมดเลย
พวกนกขาวๆ เนี่ยแหม มันก็สิมากินเนาะพ่อใหญ่ เออ
เต่านกกระยางขาว
เออ นี่ โอ้ย พ่อใหญ่ หม่องนี่ นี่ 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 บ่อนบุบบิบบุบบิบอยู่นี่พ่อใหญ่
จก หม่องใดดอก
นี่ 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 พ่อใหญ่ เดี๋ยวผมสิซี้บอกเด้อ นี่ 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 พ่อใหญ่ นี่ นี่ มันบ่อนบุบบิบบุบบิบอยู่นี่ นี่ บักอย่างหลายเลย
เดี๋ยว
เออ นั่นละ นั่นละ ปาด พี่น้องพุ้น มีแต่ปลาอ้อยต้อยเลยพี่น้องเอ้ย ปลาข่อนครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้วันนี้เขาว่าแหน
ปาด คือหลายคักหลายแน่แต่พ่อใหญ่ โอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่ไปเอาคุมาใส่ไปพ่อใหญ่ไป
ไปเอาของมาใส่ก่อน
เออ ไปเอาของเด้อพ่อใหญ่เด้อ ไปเอาของมาใส่ ว่าซั่นมันสิบ่อันแล้ว มันหลายแฮง
โอ้ย จับบ่เบิดล่ะ
เออ เบิ่งติล่ะพุ้น กองเอเล่อยู่นี่ บ่อนบุบบิบบุบบิบอยู่นี่พ่อใหญ่ นั่นน่ะ
กองเก่งๆ เลย
โอ้ย ไปเอาถังมาใส่พ่อใหญ่ เอา พ่อใหญ่ไปเอาคุถังเข้ามาใส่แล้วบาดนี้ เอา จับใส่ถังเลยพ่อใหญ่บาดนี้ เอ้ย หลายครับพี่น้องครับ ปลาข่อนครับพี่น้องครับ อาญะเลย อาญะเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
หลายแฮง หลายแฮง
ได้หลายครับ
นี่ นี่พ่อใหญ่ ปลาข่อนี่มันสิตาย เอาตัวนี้ก่อนนี่ มันสิตายก่อนไหน มันฮ้อนแดดมัน นี่ปลาข่อนี่ นี่ปลาข่อตัวหม่องนี่ ใหญ่เติบนี่
เอาไปเป็นหม่องไป เป็นบ่อน โอ้ย ตกแล้ว
โอ้ย อาญะเลยครับพี่น้องครับ ปลาข่อนที่เห็นหัวพอลอเพแลขึ้นมานั่น มีแต่ปลาเลยพี่น้อง ปลาข่อน้อย ปลาเข็ง ปลาดุก อื้อหือ
ปลาอ่อน
มื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นหาปลาข่อนกันนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ อยู่อำเภอวังหิน จังหวัด Sisaket นะครับพี่น้องครับ โอ้ย ปลาข่อนจะเป็นหลายคักหลายแน่ครับพี่น้องเอ้ย ปลาข่อนริมทางครับพี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งเอาพุ้น เอ้ย หลายคักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หลายคัก
พุ้น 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 พี่น้อง ปลาข่อน หลายคักพี่น้องเอ้ย